หรือว่าพอบางทีเกิดพลังประชาชนเพลี่ยงพล้ำอะไรขึ้นมาผู้สนับสนุนเพื่อไทยบางส่วน
ครับ
ลุยแหลก ฝ่ายอนุรักษ์นิยมบางกลุ่ม ก็คงผสมโรงด้วยเหมือนกัน เนี่ยมันเป็นแบบนี้
ครับ
คือมันมีอยู่จริงฮะสามก๊กที่ว่าเนี่ยผมชี้ให้ เห็นง่ายๆ ก็คือสนามเลือกตั้งซ่อมจังหวัดพิษณุโลก
อ๋อ ครับ
ที่จังหวัดพิษณุโลกนี่ เป็นพื้นที่เดิมของพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลเขา
ครับ
แล้วคนเป็นสสก็มีบทบาทในสภาไม่ใช่น้อยเป็นถึงรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
คุณปฏิพัฒน์ เพื่อไทยไม่เคยมีสสที่นั่นเลยเอ้า ปรากฏว่าเกิดมีของเพื่อไทยชนะขึ้นมา ฝ่ายของพรรคก้าวไกลเขาก็ตามหลังมาเนี่ยนะครับ แต่มันมีเกือบ แปดพัน แต้ม
ครับ
ที่ออกจากบ้านไปลงคะแนนโหวตโน หมายความว่าไม่เอาทั้งสองคนเนี่ย ทั้งเพื่อไทยทั้งพรรคประชาชน
ครับ
แล้วก็พร้อมที่จะออกจากบ้านมาส่งเสียงด้วยว่าฉันไม่เอา อันนั้นแหละครับคือพลังของกลุ่มอนุรักษ์นิยมหรืออำนาจเดิมที่เขาอยากแสดงตัวตน คือที่จริงไม่ชอบทั้งสองคนอยู่ที่บ้านก็ได้ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ก็ออกมา แล้วกลุ่มพลังนี้ถ้าดูเป็นคณิตศาสตร์ อาจจะไม่มาก เท่ากลุ่มที่สนับสนุนเพื่อไทยเท่ากลุ่มที่สนับสนุนก้าวไกลอยู่ สองก๊กโน้นอ่ะ กำลังพล กำลังประชาชนที่หนุนเนี่ย มากกว่าก๊กอำนาจเดิม
ครับ
แต่ก๊กอำนาจเดิมเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์ ร้ายแรงกว่า หมายถึงอาจจะมีพลังพิเศษหมายถึงอาจจะมีเครือข่ายชนชั้นนำในสังคม
ครับ
หมายถึงอาจจะมีกลุ่มคนที่มันมีอำนาจบารมีอยู่ในมุมต่างๆคอยเสริมคอยหนุน ดังนั้นน่ะแม้ว่าจะเป็นสามก๊กที่กำลังพลอาจจะแตกต่างกันแต่พอชั่งน้ำหนักโดยรวมแล้วเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้มันสู้กันได้ทั้งสามก๊ก
อ๋อ การเมืองไทยเป็นแบบนี้ ณปัจจุบัน
ครับ
พอมีคุณณัฐวุฒิเข้ามาจะเป็นตัวแปรอะไรไหมฮะ จะช่วยอะไร จะช่วยอะไร คือหมายความว่าจะทำให้พรรคเพื่อไทยสู้กับอีกสองก๊กได้ แบบนั้นเหรอฮะ
ผมไม่ได้จัดวางสถานะตัวเองขนาดนั้นนะครับผมก็เข้ามาทำหน้าที่ตามที่ท่านนายกมอบหมาย ส่วนว่าจะส่งผลยังไงกับการเมืองไทยกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยหรือก๊กอื่นๆ
ครับ
ก็ติดตามตอนต่อไปครับ
อ่าต้องถามแบบนี้ ตอนนี้คู่แข่งทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยคือใครในมุมมองพี่เต้น
ทั้งสองข้างอ่ะ
อ่า
คู่แข่งในทางประชาชน
ครับ
ก็คือก๊กพรรคประชาชน คู่ต่อสู้ในทางกลเกมทางการเมือง
ครับ
กลเกมทางอำนาจ
ครับ
คือฝ่ายอำนาจเดิม มันเป็นแบบนี้
คือสู้กับทั้งสองข้าง
ครับทั้งแล้วทั้งสามก๊กอ่ะ
อ่า
มันก็มีสภาพทั้งร่วมกันได้บางเรื่อง
ครับ
แล้วสู้กันเองเล่นเกมกันเองในทางการเมืองเป็นบางเรื่อง
อืม
มันอยู่อย่างนี้
อ่า ประเมินการเลือกตั้งครั้งหน้ายังไงว่าเพื่อไทยถ้าเป็นพรรคการเมืองนะครับ คู่แข่งเขาคือพรรคอะไร กลุ่มไหน ถ้านอกจากกระดานแบบสามก๊กที่พี่เต้นพยายามอธิบายมาตลอด
ถ้าในการเลือกตั้งคู่แข่งหลักก็เป็นพรรคประชาชนนี่แหละครับ
อ๋อ ไม่ใช่พรรคภูมิใจไทย
ยังฮะยังเป็นพรรคประชาชนอยู่
ครับ
พรรคภูมิใจไทยจะเป็นคู่แข่งของทั้งเพื่อไทยและประชาชนในบางพื้นที่
อืม
เช่นในพื้นที่ภาคอีสาน
ครับ
อย่างนี้นะครับ หรือว่าในพื้นที่ภาคใต้ อันนี้จะเห็น แต่ว่าพอเลือกตั้งเสร็จ มันจะเป็นทั้งแนวร่วมและทั้งคู่แข่ง
ครับ
กันอย่างเข้มข้นอีกครั้งขึ้นอยู่กับว่าก๊กไหนจะได้คะแนนเสียงสสมาเท่าไหร่ เพียงแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือจากสภาพการเมืองในปัจจุบัน
ครับ
จากเงื่อนไขทางอำนาจที่มันเป็นจริง จริงๆผมก็ไปย้ำไว้ทุกรายการนะครับก็ย้ำอีกอะ
ครับ
ว่า หลังการเลือกตั้งคราวหน้า การเมืองสามก๊กแบบนี้ถ้าก๊กไหนจะเป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาลจะต้องจับมือกับหนึ่งในสองก๊กที่เหลือเท่านั้น
อันนี้คือฟันธงเลยผมเห็นพูดตั้งแต่รายการพี่ยุทธแหละ
ครับ ใช่
แล้วก็ไปทุกๆรายการ พี่เต้นก็จะพูดแบบนี้แหละว่า ไม่มีใครชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ผมเชื่ออย่างนั้น
อ่า
ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อไทย จะเป็นก๊กนำจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
เพื่อไทยก็ต้องเลือกว่าจะจับมือกับก๊กพรรคประชาชนหรือก๊กฝ่ายอำนาจเดิม
อืม
ฝ่ายอำนาจเดิมถ้าตั้งรัฐบาลก็ต้องเลือกเอาฮะไม่เพื่อไทยก็พรรคประชาชนพรรคประชาชนก็เช่นเดียวกัน
ครับ
เพียงแต่ความยากง่ายในการสื่อสารกับประชาชนเนี่ย ขณะนี้ ผมคิดว่าพรรคประชาชนเนี่ย ยากกว่า
อ๋อ
เอาเหตุผลเพราะว่าไอ้สองก๊กโน้นเนี่ย
ครับ
เขาพูดวันนี้ก็ได้นะถ้าถูกคาดคั้นถามว่า
ครับ
คุณประกาศความชัดเจนได้ไหมว่าคุณจะจับมือหรือไม่จับมือกับใคร และผมเดาเอาไว้ก่อน ว่า ก๊กฝ่ายอนุรักษ์นิยมเดิมเนี่ยเขาก็จะประกาศว่า เขาจับมือกับใครก็ได้ที่ไม่มีนโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
อันนี้ไม่ใช่ของใหม่ของเดิมที่เขาประกาศ
ครับ
แล้วทำไมเชื่อว่าเขาจะประกาศแบบนี้เพราะเขากำลังช่วงชิง การเป็นแกนนำของกลุ่มอำนาจเดิมอยู่ เวลานี้พรรคภูมิใจไทยชัดมากว่าเขาพยายามจะชูธงนำเรื่องนี้ แต่ว่าพรรคอื่นๆอย่างประชาธิปัตย์ซึ่งเขามีความรู้สึกว่านี่เป็นที่เดิมของเขาอะ
ครับ
เป็นฐานยืนเดิมหรือแม้กระทั่งรวมไทยสร้างชาติที่มีจุดกำเนิดมาจากพลเอกประยุทธ์ซึ่งถ้าดูตามโพลเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นพรรคที่ยังเป็นที่รวมของพลังฝ่ายอนุรักษ์นิยมอยู่เนี่ย
ครับ
เนี่ยเขาต้องช่วงชิงกันเพราะฉะนั้นเขาก็จะตอบแบบนี้ โดยเอาประเด็นหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
ครับ
มาเป็นตัวตั้ง ไปถามพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยก็คงจะตอบว่า ก็พร้อมจะจับมือกับทุกฝ่ายเพียงแต่คงพิจารณากับฝ่ายเดิมที่เคยร่วมรัฐบาลกันมาก่อน เพราะว่าโดยหลักและ เพื่อไทยพูดอย่างอื่นไม่ได้เพราะมันร่วมรัฐบาลกันอยู่
ครับ
เกิดจะไปบอกว่าจะไม่ร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเวลานี้มันก็ยิ่งกระเพื่อมหนักเข้าไปใหญ่ในการทำงานแต่พอหันไปถามประชาชนพรรคประชาชนเนี่ยนะครับไปถามว่าฟันธงได้เลยไหมว่าจะจับมือกับพรรคไหนและจะไม่มีวันจับมือกับพรรคไหนในการตั้งรัฐบาล
ครับ อืม
ผมว่าคำตอบจะออกมายาก
เขาจะลำบากในการตอบ
ครับ
ถูกไหมฮะ ว่าจะจับกับเพื่อไทยดีไหม จะจับกับภูมิใจไทยได้หรือเปล่า
อืม ครับ
อ๋อ
ก็เพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลเวลานี้
ครับ
ถ้าโดยองศายืนของพรรคประชาชนเนี่ยมันดูเหมือนเป็นฝ่ายตรงข้ามกันทั้งหมดแล้วอะดังนั้นถ้าพรรคประชาชนบอกว่าไม่จับกับเพื่อไทยจับกับภูมิใจไทยกองเชียร์จะ
อา
ตบมือหรือเปล่า
อา
หรือว่าไม่จับกับพรรคอื่นจับกับพรรคเพื่อไทยกองเชียร์จะชัยโยไหมสุดท้ายจึงเป็นคำตอบที่ยากนะวินาทีตรงนั้น
อ้อ โอ้ คุณผู้ชมมองยังไง คิดเห็นยังไง แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะ แต่ว่าสิ่งที่พี่เติ้ลแสดงออกมาแล้วก็พูดในหลายๆรายการนะว่าพรรคประชาชนลำบากแน่ในการที่จะบอกว่าจะจับหรือไม่จับกับใคร
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
ใช่ไหม แบบนี้ไหม
อย่างนี้อย่าไปบอกว่าลำบากแน่เดี๋ยวกลายเป็นผมไปก้าวล่วง
อ๋อ ครับ
พรรคประชาพรรคประชาชนเขาผมบอกว่าถ้าคำถามนี้เกิดขึ้นเนี่ยพรรคประชาชนจะตอบยาก
อ๋อ ตอบยากนะ
เออเอาให้ชัด
ตอบขีดเส้นใต้นี้
เดี๋ยวไป
เดี๋ยว เดี๋ยวทัวร์มา
เออไม่ใช่ไอ้ทัวร์มาก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันต้องให้ชัดว่าเจตนาผมคืออะไรไม่ได้บอกว่าพรรคประชาชนลำบากแน่
อ๋อ
แต่บอกว่าคำถามนี้จะตอบยาก
ตอบยาก อ๋อ ตอบยาก เก่งถามพี่เติ้ลแบบนี้ สลัดในตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกออกก่อนก็ได้นะฮะ ถ้ามองเป็นภาพการเมืองเนี่ย พรรคประชาชนเขาบอกว่าเขาจะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวอะ สองร้อยเจ็ดสิบ ที่นั่ง ได้ไหม
เพื่อไทยก็เคยประกาศแบบนั้นในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
ครับ
แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าจะทำได้แต่ว่าบังเอิญมันไม่ได้ส่วนพรรคประชาชนท่านประกาศก็เคารพก็ถือว่าเป็นเป้าหมาย
ครับ
ถามว่าถึงขนาดเรียกว่าฝันไหมผมก็ว่าไม่นะเขาก็มีฐานคะแนนมีวิธีการทำงานทางการเมืองแบบน่าสนใจของเขา
ครับ
แต่จะถึงเป้าจริงยาก
อืม
เนี่ยสภาพการเมืองที่เป็นเนี่ย
ครับ
คือเพื่อไทยยังไงเขาก็มีฐานของเขาอยู่นะครับโพลรอบที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นว่าคะแนนของทั้งตัวคุณแพทองธารและพรรคเพื่อไทยมันขยับขึ้น
ครับ
ขณะที่อีกก๊กหนึ่งภูมิใจไทยเวลานี้ถ้าเป็นมวยในปีกลองบันเชิดนะครับมวยได้ใจ
ครับ
เห็นกล้ามตัวเองเห็นอาวุธตัวเองมันดูมีน้ำหนักมันดูมีเป้าหมายเขาก็คงสู้ของเขาเต็มที่
ครับ
ในสนามเลือกตั้งเหมือนกันนี่ยังมีพรรคต้องพูดถึงพรรคอื่นๆดังนั้นใครจะไปเกินครึ่งเอาในสามก๊กนี้ ผมว่ายาก
อืม
เพื่อไทยถ้าจะประกาศเป้าหมายแลนด์สไลด์อีกคราวหน้า
ครับ
ก็คงประกาศได้อะเพราะว่ามันมีสิทธิ์นะครับเป็นเป้าหมายทางการเมือง แต่ถึงจริงไม่ง่าย
มันก็จะอยู่แบบที่พี่เต้นบอกมาโดยตลอดว่าสามก๊ก
ครับ
หนึ่งในนั้นก็จับกันหนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นก็จับกันหนึ่งในนั้น จะอยู่กันแบบนี้
จะสองในสามนี่แหละครับจับมือกันตั้งรัฐบาล
ไม่มีรัฐบาลพรรคเดียวแน่นอน ใน ในสถานการณ์แบบนี้
ครับผมเชื่ออย่างนั้น
อ๋อ อ่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นกันยังไง ตอบมาได้ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้
ครับ
มีบางคนบอกว่าไปปรามาสพรรคประชาชนเขาหรือเปล่า ใช่หรือไม่ใช่ยังไง
ก็นี่ไงผมพยายามระมัดระวังผมไม่ได้ปรามาส
ครับ อืม
ผมวิเคราะห์
ครับ
การเมืองที่มันกำลังเป็นอยู่
ครับ
แล้วก็มองเห็นภาพข้างหน้า ทีนี้บังเอิญว่าผมตั้งหลักว่าเป็นสามก๊กเสียแล้วมันก็ต้องพูดถึงในสามก๊กนี้มันจะเว้นพูดถึงก๊กหนึ่งก๊กไหนได้ยังไงแต่ไม่ได้ปรามาสไม่ได้ดูเบาก๊กไหนทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.